วสันตดิลกฉันท์ 14 รักจริงมิจริง ฤาก็ไฉน อรทัยบ่แจ้งการ รักจริงมิจริงก็สุรชาติ ไชยโปรดสถานใด พี่รักและหวังว่าทูตจะรัก และบ่ทอดบ่ทิ้งไป พระรักสมัคร ณ พระหทัย หรือจะทอดจะทิ้งเสีย ความรักละเหี่ยอุระระทด เพราะมิอาจจะคลอเคลีย ความรักระทดอุระละเหี่ย หรือจะหายเพราะเคลียคลอ โอ้โอ้ กระไรนะ มัทนา บ่มิตอบพจีพอ โอ้โอ้ กระไร อมระงง มัทนามิพอดี เสียแรงสุเทพ ณ ปฏิพัทธ์ มัทนาบ่เปรมปรี แม้ข้าบ่เปรมปรียาชะนี้ พี่จะโปรดก็เสียแรง โอ้รูปวิไลยะสุภเลิศ บ่มิควรจะใจแข็ง โอ้รูปวิไลยะมาละแรง และก็จำจะแข็งใจ